อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความรักความเอ็นดูเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงมีแด่นักเรียนที่รักและเคารพทุกท่านครับ วิชาอิสลามศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับวันนี้ได้กลับมาพบกับนักเรียนอีกนะครับใน การเรียนออนไลน์นะครับวันนี้เราจะได้พูดถึง การเดินทาง ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงบัยตุลมักดิสนะครับว่ามี การเดินทางอย่างไรนะครับ นักเรียนทั้งหลายครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านได้ทรงอิสเราะห์ แปลว่าเป็นการเดินทางในเวลาค่ำคืน จากมัสยิดอัลฮารอมในนครมักกะฮ์ ไปสู่มัสยิด อัลอักซอในเยรูซาเล็มนะครับหรือบัยตุลมักดิส การเดินทางท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ท่านใช้ บุรอกเป็นพาหนะในการเดินทาง นะครับเมื่อบุรอกได้นำท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปสู่บัยตุลมักดิส มวลมาลาอิกะฮ์ทั้งมวลต่างก็ลงมาจากฟากฟ้าและก็ยืนยืนแถวแสดงความยินดีกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เมื่อท่านนบีนั้นเดินทางไปถึงบัยตุลมักดิส หลังจากนั้น บรรดามาลาอิกะฮ์ก็แสดงความยินดี มาลาอิกะฮ์ก็แสดงการเคารพ จากพระแสดงความเคารพจากพระผู้เป็นเจ้า ซึ่งมาลาอิกะฮ์ ต่างๆก็พร้อม นะครับกล่าว กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าขอความสันติสุขจงประสบแด่ท่าน โอ้ผู้เป็น ท่านแรก โอ้ท่านผู้เป็นท่านสุดท้ายโอ้ท่านผู้เป็น ผู้รวมซึ่งทุกสิ่งทุกอย่าง มาลาอิกะฮ์ก็ ขอพรนะครับแก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หลังจากนั้นเนี่ย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ถามญิบรีล ถามญิบรีลว่าพวกเขาแสดงความเคารพอะไรกัน กับข้าพเจ้า แสดงความเคารพอะไรกับข้าพเจ้า ญิบรีลก็ตอบกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าท่านคือศาสดาท่านสุดท้าย ท่านได้ผ่านจุดต้อนรับจากมวลมาลาอิกะฮ์ ไปจนถึงประตูมัสยิด นั่นคือเป็นการให้ความเคารพของบรรดา ญิบรีลที่ลงมา ต้อนรับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ญิบรีลได้ มาลาอิกะฮ์ได้มาทำความทำความเคารพญิบรีลก็ได้ให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลงจากบุรอกแล้วก็นำบุรอกไปผูกไว้มุมหนึ่งของประตูมัสยิด มุมหนึ่งของมัสยิด เมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดินเข้าสู่ประตูมัสยิด ก็ได้พบกับบรรดา บรรดาอัมบียะห์บรรดานบีบรรดารอซูลในอดีตทั้งหมด ซึ่งต่างก็แสดงความเคารพต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เหมือนกับบรรดามาลาอิกะฮ์ที่ สลามและก็แสดงความเคารพต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ผ่านมาเมื่อ เมื่อก่อนจากมานี้ ต่อมา รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ขึ้นไปสู่ชั้นฟ้า ในแต่ละชั้น จากชั้นฟ้าชั้นที่หนึ่ง ท่านนบีท่านญิบรีลจึงได้ขออนุญาตเพื่อให้เปิดประตูชั้นฟ้าชั้นแรก ก็มีเสียงเสียงเสียงกล่าวขึ้นมาว่าท่านเป็นใคร ญิบรีลก็ตอบว่าฉันคือญิบรีล แล้วก็มีเสียงกล่าวขึ้นอีกว่า ใครมาพร้อมกับท่าน ญิบรีลก็ตอบกับผู้นั้นว่าเขาคือมุฮัมมัด และมีเสียงกล่าวมาว่าเขาถูกส่งมาที่นี่หรือ ญิบรีลก็ตอบว่าใช่แล้ว เขาถูกส่งมาที่นี่ดังนั้น ท้องฟ้าชั้นแรกจึงเปิดประตูนะครับเปิดเพื่อให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้เข้าไป ทันใดนั้นเมื่อเข้าไปสู่ผ่านไปสู่ชั้นฟ้าชั้นที่หนึ่ง ปรากฏว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พบกับ ศาสดาท่านแรกก็คือท่านศาสดาอาดัมอะลัยฮิสสลาม ศาสดาอาดัมอยู่ในชั้นฟ้าชั้นที่หนึ่ง นะครับเขาก็ตอบรับฉันตอบรับท่านนบีและก็ขอพรขอดุอาให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จากนั้นเนี่ยนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ เดินทางไปพร้อมกับญิบรีล โดยญิบรีลนำนำท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขึ้นสู่ท้องฟ้าชั้นที่สอง และก็ขอเปิดชั้นฟ้าชั้นที่สอง ก็มีคน ก็มีเสียงพูดมาเหมือนเดิม นะครับเหมือนกับชั้นฟ้าชั้นที่หนึ่งนะครับ แล้วท้องฟ้าก็จะเปิดถูกเปิดให้เรานั้นเนี่ย ได้ผ่านเข้าไป ดังนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อผ่านเข้าไปในชั้นฟ้าชั้นที่สองก็ไปพบกับท่านนบี ยะฮยา และนบี อีซา ซึ่งเป็นบุตรของมารยม ซึ่งนบีทั้งสองท่านนี้ก็ให้การต้อนรับกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็ อวยพร ขอพรให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นั่นคือผ่านมาชั้นฟ้าสองชั้น หลังจากนั้นเนี่ยท่านนบีท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เดินทางต่อโดยการนำของท่านยิบรีลนำท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขึ้นสู่ชั้นฟ้าชั้นที่สาม แล้วก็ขอเปิดท้องฟ้าชั้นที่สามเหมือนกับท้องฟ้าชั้นที่หนึ่ง ก็ก็มีเสียงพูดมาเหมือนเดิมก็มีการโต้ตอบเหมือนกับ ในชั้นฟ้าชั้นแรก หลังจากนั้นชั้นท้องฟ้า ก็ได้ถูกเปิดขึ้นให้แก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและญิบรีลขึ้นไป พอขึ้นไปเนี่ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ไปพบกับท่านนบียูซุฟ นะครับท่านนบียูซุฟ เขาก็ได้ให้การต้อนรับและขอดุอาให้แก่ฉัน นะครับขอดุอาให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากนั้น ท่านนบีและญิบรีลก็ได้เดินทางขึ้นสู่ชั้นฟ้าชั้นที่สี่ นะครับและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้พบกับท่านนบีอิดรีส ดังนั้นเขาก็จะรับการต้อนรับนะครับต้อนรับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็ขอพรให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ในซูเราะห์มัรยัม บอกว่าเราได้ยกเขาคือนบีอิดริส ขึ้นสู่ ที่พำนักอันสูงส่งนั่นก็คือชั้นฟ้าชั้นที่สี่นั่นเอง และนี่ก็คือที่พำนักของ ท่านนบี อิดริสอะลัยฮิสสลามนั่นก็คือชั้นฟ้าชั้นที่สี่นั่นเอง เด็กทั้งหลายครับ เราคงจะได้นำเอาประวัติการมิอราจนะครับการขึ้นสู่ชั้นฟ้าเนี่ยเรียกว่าอิสเรียกว่ามิอราจ นะครับได้นำมาฝากนักเรียนในครั้งถัดไปนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ มีใบงานหรือคำสั่งนะครับเป็นใบงานที่สามให้นักเรียนนำข้อความตอนนี้ไปเติมให้สัมพันธ์กันนะครับหนึ่งท้องฟ้าชั้นที่หนึ่งข้อสองท้องฟ้าชั้นที่สองข้อสามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและสี่ท่านนบียะฮยาอะลัยฮิสสลาม คำถามถามว่าโอ้ผู้เป็นท่านแรก โอ้ผู้เป็นท่านสุดท้าย ถามว่าท่านผู้นั้นคือใครนะครับผมคำตอบนั้นเนี่ยคงจะหาเจอนะครับว่าท่านผู้นั้นคือใครระหว่างข้อสามและข้อสี่ คำถามข้อที่สองท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพบกับนบียะฮยาและนบีอีสาบุตรมัรยัมที่ไหน แปลว่าชั้นฟ้าชั้นที่เท่าไหร่ชั้นที่หนึ่งหรือชั้นที่สองนะครับก็เป็น คำถามที่นักเรียนจะต้องทำและก็ส่ง นะครับในอัลบั้มวิชาอิสลามศึกษานะครับ ซึ่ง นักเรียนจะต้องเขียนลงในสมุดนะครับแล้วก็เขียนเป็นใบงานที่สิบสามเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้ครบนะครับจากนั้นก็นำส่งนะครับในอัลบั้มแล้วก็มีการแคปรูปขณะเรียนออนไลน์นะครับของชั้นป สาม แล้วก็มีการแคปรูปในลักษณะนี้นะครับพบกันครั้งถัดไปนะครับในบทเรียนถัดไปนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องของการอิสเราะห์ในมิราจในตอนต่อๆไปนะครับวันนี้จากลาไปก่อนครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์